สวัสดีค่ะพี่
So hi guys, my name is Hope Aliu.
น้อง นี่ค่ะถึงคิวน้องอุ๋งอิ๋งเซ็กซ่าแล้วค่ะพี่น้อง
So I have a video that I want to react on.
ของฮอต
So let's
ไหมล่ะจ้า
go. Let's listen to this music. Wow.
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา
Can I cry?
ก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดองได้ยืนให้ห้อง
Hello.
น้ำตาพังยาว เสียงเขาเอิ้นขวานให้ฮักยืนมันโลดเด้อสุมเจ้า ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมาบังเขากอดอาย
ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นน้องยี่สิบสี่มาแรง
สองล้านวิวแล้วค่ะ
ระดับโลกนะครับ
หัวใจเสียหลัก หัวสักสมวยถือกนก แขนหักจนเว้าบ่ออกเมื่ออายมาบอกว่าเลิกกันซา พลาบ่อยู่
Wow, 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 wow.
บุญหักบ่ฮอดจอดบ่เป็นทา
What an incredible music.
เจ็บปานว่าถือฟ้าผ่าลงเอือข้างซ้ายน้องจนทั้งมน น้ำตาอุ่นๆไหลผ่านใจมันปวดเจ้าเจ้า โอ้ตัวน้องแพ้เขา คนใหม่ของเจ้าผู้เขามาลุน ขอบคุณเด้อจ้าที่ยังอุตส่าห์แก่ซองงอบุญ ขอบใจที่ตั้งเสียงสูนมาห่วมงานเจ้าเมื่อเขาคืนหอ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดองได้ยินให้ห้องน้ำตาพังยาว เสียงเขาอ่านขวานให้ฮักยืนมันโลดเด้อสุมเจ้า ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา
Oh God,
น้องได้ยืนเมา
I love this music.
บังเขา
I'm in middle of somewhere.
กอดอาย
Right. So I still take out my time to react on this lovely music.
ฝากอีกซิงเกิลผลงานเพลงกันละกันเด้อค่ะเด้อ
We are the children.
ยืนแม่นเขา ยืนเมากับองค์แม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดองได้ยืนให้ห้องน้ำตาพัง
Mm.
ยา
This music is so touching.
เสียงเขาเอิ้นผ่านให้หากินมันโลดเด้อซุมเจ้า ยืนหนึ่งในใจมันเขาน้องได้ยืนเมาบังเขากอดอายยืนหนึ่งในใจมันเขาน้องได้ยืนเมา
Wow, wow.
บังเขา กอดอา
So guys,
ย
please kindly go and support them. Support them, show them some love. If you have not subscribed to their channel, please kindly sub kindly subscribe, support them, guys.
ขอบคุณครับ
Love you.
เป็นการทดสอบระบบเสียงเช็ค sound อยากสิอยู่น้ำพี่น้องโดนๆนะครับอ่ะเอาเป็นมาชมคอนเสิร์ตอยู่กันแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ถึงเวลาเวลาแล้วนะครับที่ทางคณะกรรมการนะครับจะขึ้นสู่บนเวทีเพื่อกล่าวพบปะกับพี่น้องนะครับกับวัตถุประสงค์ในการจัดงานกติกาของหมู่บ้านและชุมชนในพี่น้องได้รับทราบเนาะนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญบนเวทีได้เลยมาหลับไม่นะผมทั้งเทิงนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับทางท่านผู้นำชุมชนฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นนะครับและท่านประธานขึ้นสู่บนเวทีเลยนะครับเรียนเชิญตรงนี้เลยครับ
เอาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้น้องไปเตรียมโตวนะคะ เอาแม่เป็นไงคะน้องตัวจริงคะ สวยบ่ค่ะ เสียงดีบ่นี่ ได้ถ่ายรูปน้ำบ่ล่ะแม่ เอา ไปก่อนจ้ำเอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้เนาะคะ คนอาญะ เช่นเคย นี่ นี่ อื้อ อื้อ <laughs> นี่นะคะพี่น้องบรรยากาศหน้าห้านมีแม่นั่งใกล้แท้ นี่ ติดเวทีเลย เป็นไดเห็นน้องผู้หญิงแล้ว น่ารักบ่ค่ะ เนี่ยได้ถ่ายรูปน้ำบ่ค่ะ ถ่ายเนาะเออ
น้องขอไฟข้างหน้าน้องก่อนได้ไหม
เอามวนๆเด้อแม่เด้อจ้า
ไฟไฟตรงข้างหน้า
<laughs>
ได้ไหมได้เลย
อุ้ยตาหักค่ะพี่น้อง
ครับก็กราบนมัสการนะครับท่านพระอธิการสุปันสุมังคโนเจ้าวาดวัดโนนสูงสะอาดนะครับ
นี่ ตอนนี้คณะกรรมการเพิ่นกำลังขึ้นเปิดงานนะคะพี่น้องนี่
เรียนท่านกำนันนะครับกำนันตำบลโนนสำราญนะครับท่านกำนันนรัตน์เขาชัยภูมินะครับและท่านผู้ใหญ่ปารภรักมณีนะครับผู้ใหญ่มณีรัตน์บุญนอกนะครับท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านค่ายนะครับ ท่าน ชุดอสนะครับจาก เมืองพญาแลของพวกเรานะครับทั้งชุดนะครับท่านทีมงานของตำรวจนะครับสภ.บ้านค่ายเราทุกท่านทุกคนนะครับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับทั้งสิบหมู่บ้านนะครับแพทย์สารวัตรกำนันทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีนะครับพี่น้องบ้านเราทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะพี่น้อง
ครับก็วันนี้นะครับเป็นวัน
ข้างหลังจนจีบ่มีหมองนั่งแล้วเด้อค่ะพี่น้องนั่นค่ะ
แรกนะครับที่ทางวัดบ้านโนนของพวกเรานะครับได้ทำการฉลองหอระฆังไม้นะครับซึ่งก็ได้ทำการอุปสมบท
ล้นมิกไปเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ ล้นมิกแล้วค่ะ
มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับสี่สิบสองรูปนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับก็มีพิธีการนะครับได้เปิดงานตั้งแต่ตอนเช้านะครับดังนั้น
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
คืนค่ำคืนนี้นะครับ เพื่อเป็นให้ทุกท่านได้เพลิดเพลิน่และสนุกสนานนะครับกับวงดนตรีคณะยิ่งใหญ่นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงของพวกเรานะครับ
ค่ะนี มาไก่มาแต่ไสแม่ โอ
ดังนั้นวัน้นี้นะครับทางวัดโนนสูงสะอาดและก็คณะกรรมการหมู่บ้านบ้านโนนหมู่หนึ่งและหมู่แปดนะครับ
มื้อนี้มาเบิ่งไผก็แม่ เบิ่งทุกคนเนาะ แม่
ยินดีมากนะครับที่ทุกท่านทุกคนนะครับมาร่วมทำบุญนะครับมาร่วมทำบุญในงานฉลองหอระฆังในวันนี้นะครับว่า
แน่น เป็นไดค่ะอุ้งอิงโตจริง งามเนาะนั่น
ถ้าหากว่าท่านไหนนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ได้ถ่ายรูปนำบ่ค่ะ
ยังไม่ได้ทำบุญนะครับปิด
ถ่ายรูปถ่ายรูปนำเนาะจ้า
หอ
เนี่
ปิดระฆังนะครับลูกเอกนะครับก็เรียนเชิญนะครับเราทำบุญก่อนนะครับค่อยมาที่นี่นะครับเพื่อที่จะให้จิตใจเบิกบานนะครับเพราะว่าปีนี้ก็จะสิ้นปีแล้ววันนี้
ย โอ้ จ้าแม่จ้า อีหยังก่ออีหยังก่อบ่ได้ยิน
วันสุดท้ายของปีหกหกหกนะครับ
อีหยังก่อบ่ได้ยินค่ะเอาไหม
ซึ่งอีกไม่กี่
วันที่สิบสองกุมภาพันธ์ในบง
ชั่วโมงข้างหน้านะครับก็จะเป็น
อ่า
เจอกัน
ปีใหม่นะครับดังนั้นนะครับทุกท่านทุกคนก็ขอให้พบแต่สิ่งดีๆนะครับไปไหนมาไหนเนี่ยก็ให้แต่ความสบายมีความเจริญรุ่งเรือง้ทั้งหน้าที่การงานนะครับวันนี้ก็มาชมวงดนตรีคณะใหญ่ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ
แม่น อ๋อ โอ จ้าแม่ เจอกันเด้อแม่ เนี่ย
ดูด้วยความเพลิดเพลินดูความสนุกสนานนะครับก็ขอกราบวัฒนธรรมนะครับลูกหลานทุกท่าน
เอาเปิดหนาเนี่ยตี้
มันเมารถ
ที่เดินทางมาแต่ไกลนะ
เมารถ
มันอยากว่าบอสโจอะไรเนี่ย
ครับ ก็ขอให้เดินทางด้วยความตลอดปลอดภัยทราบว่ามาหลายที่มาหลายหมู่บ้านนะครับมาหลาย
บอสโจรูปรอนะ
ไอโจ
จังหวัดด้วยก็เห็นแล้วว่า
เดี๋ยวไอโจมาค่ะเดี๋ยวไอโจมา
พื้นที่อาจจะแออัดไปนิดนึงนะครับก็
เมนมาริวันมาบ่จ้า
อะ
ต้องขอประทาน
เมนมาริวันมาบ่
มือนี่มา
อภัยทุกท่านทุกคน
โอ้ย
ค่ะแม่
นะครับเพราะว่าทางวัดของ
มาเบิด
แม่นค่ะมือนี่
เราอยากจะให้ทุกท่านเพลิดเพลินส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้สนุกสนานนะครับ
เนี่ย แม่แล้ว
ผู้อยาก
ก็
สุดยอดอีหลีค่ะ
นั่นไปเห็นเจ้าของเบิ่งตลอดเนี่ยเบิ่งตลอดคลิปใดก็ได้
ฝากให้ทุกท่านนะครับ ร่วม
นี่ล่ะถ้าเบิ่งเจ้าของพร้อม
สนุกกันแล้วก็ร่วมทำบุญ
บ่กดผ่านโฆษณาได้เบิ่งตลอดเลย
ไม้ ที่สร้างทั้งหมดก็สามล้านกว่าบาทนะครับสามล้านกว่าบาทถึงวันนี้ก็หวังว่าทุกท่าน
เนี่ยสุดยอด ศาสตร์อยู่ไสแล้วแม่
บ่มีศาสตร์ด้วยนะ
คงจะได้ความสุขความสนุกสนานแล้ว
บ่ได้นั่งศาสตร์เนี่ย
เอาคือบ่มีล่ะ
ก็ ความที่ท่านได้ทำบุญร่วมกับทางวัด
นี่นี่เก็บได้ข้างทางนี่นี่
โอ้
โนนสูงสะอาดของพวกเรานะครับเดี๋ยวจะให้ท่านทางเจ้าหน้าที่นะครับพบปะนะครับเกี่ยวกับการนะครับเกี่ยวกับ
ยพี่น้อง
นั่งศาสตร์หมอลำกับฉัน
ระเบียบในการชมหมอลำในครับค่ำคืนนี้นะครับก็จะ
นั่ง
เอาแม่ม่วนๆเด้อค่ะมื้อแลงม่วนๆน้ำกันค่ะจ้าสวัสดีค่ะแม่สวัสดี
เชิญท่านผู้กำกับนะครับ ท่านสารวัตร ครับลาทองนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านค่ายนะครับพบกับ
แม่เราตาฮักค่ะค่ะพี่น้อง
ประชาชนและชาวบ้านของพวกเราก่อนในเชิญ